ไหนเทโพครับ
สามโลอ่ะพี่ โอ้ยยังแห้งอยู่
ถ่ายวิดีโอเลย
แล้วมาบังว่าอัดตาย
นี่แหละมันขาดผมเมื่อเช้า
เฮ้ย
แล้วมาดูปากว่ามีเบ็ดไหม
เอ้ย action ขั้นดูดูดู อักคู่นี้ก่อนเลย
พี่กัด พี่กัดด้วยคันตีอะไรนะตีกระสุนไหมนะ
เห็นอยู่ เฮ้ยแรงมันเยอะ
เสียวขาดเหมือนกันว่ะถอยถอย
เกมเดียวกับคันเกมหัก
ไม่หักไม่หัก ให้ตุ่มแกรู้ลิมิตพันดี โอ้โห
ข้ามือก็ไม่หักกลัวนานแล้ว
สองโลเก้าสามโลน่าจะ
ไหนยังจะไปต่ออีก
เออ เฮ้ยจะมาทำอะไรตัวของงานเลย
ปลา ปลาช่อนเหมือนกันปลาอย่าปากกาอยู่ละ คนจะตกน้ำแล้ว มันมันเป็นอันนี้มันไม่มีดิน เอาปลาหายไปตัว
ปลาหายไปกูบอกแล้ว
ปลาหาย แต่ที่เอาขึ้นบนก่อนดิ
โยนปลาขึ้นมาก่อนนะ
อุ้ยยังไม่ยอมอีกเนาะแห้งเหลือหลายเลยเนาะ
แล้วค่อยว่า
ปลาไม่เคยโดนไง
อ๋อ
กูจะเดินไปบ่อนั้นพอดีฝากกูไปไหม
ปล่อยเลย
มันนี่อัดก่อน เออ บอยนะพี่เต็ม อีเดนกับจอมขวัญ
มันใหญ่ไง
เพราะปลาเนี่ยมันโดนอัดเยอะแล้ว
ไปต้มมาไปต้ม ตักเลย นั่นละ หมดแรงเอ้าเว้ยอ่อนอีกคน
ปลาช่อนกูจะหายเอ้ยเอาปลาช่อนหายหมดเลย
โอ้
เออ
ย อ่อนอีกคนตัก
ไม่ไม่ไม่อยู่ห้าโลกว
ฝากกูไปบ่อนั้นไหม
สี่โลแล้ว
โอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เปลี่ยนสายพอดีนี่เนี่ยจังหวะเปลี่ยนพอดีเลย
ปะเปลืองนี่นี่
เอาถ่ายได้ด้วย อัดวิดีโอได้ถ่ายได้เลย
โอ้ย ก็ว่าอยู่ไม่ปัดกำขาลอก
อุ้ย
ไม่ลึกไม่ลึก ลึกไหม
มีเบ็ดน้ำปอนไหมหรอ
ลึกไหม ไม่มีหรอกไม่มีหรอกปลาตัวเดียวไปบอก
เอาเอาตัวที่กด